Hello hello คินเดอร์ช๊อกบอล กินไหมกินไหม มากินกันเถอะ มากินกันเถอะ
นี่ น้ำลายไหลอร่อย ไส้ทูโทนนะจ๊ะ กินไหมล่ะ เหลือแค่3ลูก เอามาเอา ไม่รอแหละ หิว ช็อกหนึบ ไฟเขียว <laughs> กินคำเดียวไฟเขียว บ๊ายบายอีกชิ้นอีกชิ้น กินหรือเปล่ากินหรือเปล่า เขาเรียกโกโก้หนึบหรือช็อกหนึบก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นผงๆมันจะหนึบหนึบ มันจะซุยซุยหนึบหนึบ บอกไม่ถูกแต่โคตรอร่อยอ่ะ กลับหัวปะ <laughs> หมดจริงละ อร่อยบอกต่อบ๊ายบายจ้า